ทำไมวันนี้กลับเร็วจังเลยคะ ยังไม่คุ้มค่าโรงแรมเลย
ก็เมียพี่โทรตามแล้วอ่ะ อ่ะ พี่ให้ค่าขนม ไว้ครั้งหน้า ถ้าพี่ว่าง เรามาเจอกันใหม่นะ
หืม ให้น้อยจังเลย ขอบคุณนะคะ ถ้ากูท้อง กูก็จะได้เป็นเมียน้อย แล้วเจอกันนะจ๊ะ ก๊อปน้อย
เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งราย เรียบร้อยไหมคะคุณน้อง
เรียบร้อยสิคะ หนูท้องแน่ <laughs> เตรียมรับขวัญได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมพาเพื่อนมาใช้บริการโรงแรมเราอีกนะคะ
ได้สิคะ งั้น ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ต้องการบริการแบบไหนคะคุณลูกค้า
พี่ก๊อฟ ไปสัมมนาเหนื่อยไหมคะ คิดถึงจังเลยอะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ เพราะมีคุณอยู่ไง
ปากหวานจังเลยนะคะ แล้ว อยากกินอะไรไหมคะ
ก็ อยากกินคุณไง
บ้า
เฮ้ยพวกมึง เมื่อวานน่ะกูไปอ่านเจอในพันทิป มีธุรกิจสีเทาเกินใหม่ว่ะ เจาะถุงให้ท้อง
บ้า มีธุรกิจแบบนั้นด้วยเหรอ
มีดิ ธุรกิจเนี่ย ผู้หญิงนะมันจะปล่อยให้ตัวเองท้องเพื่อจับผู้ชาย
โห สังคมสมัยนี้น่ากลัวขึ้นมากเลยอะ อีฟ แกไหวไหมเนี่ย กลับบ้านก่อนไหม
คือ ฉัน รู้สึกมึนๆหัวอะ งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะพวกแก
ค่อยๆแก
ไป นุ้ย เมื่อ3 เดือนก่อนน่ะ กูเห็นอีฟกับก๊อฟมันไปโรงแรมสีเทาๆด้วยกันว่ะ
บ้าปะแก แล้ว ฉันจะเชื่อแกได้ยังไงอะ
ถ้ามึงไม่เชื่อนะ มึงก็ลองตามมันไปดูดิ
ลูกน้อยของพ่อก๊อฟ พี่ก๊อฟคะ ออกมาเจอกันหน่อยสิคะ หนูมีข่าวดีจะบอก
คุณอีฟ หายไปหลายเดือนเลยนะคะ ยิ้มไม่หุบเลยนะคะคุณอีฟ
หนูท้องแล้วค่ะคุณพี่ ผู้ชายคนนั้นต้องสยบใต้ตีนหนู
แล้วคุณอีฟได้บอกผู้ชายคนนั้นหรือยังคะว่าคุณอีฟอะท้องแล้ว
มาเร็วจังเลยนะอีฟ
พี่ก๊อฟคะ หนูมีข่าวดีจะบอกค่ะ
ข่าวอะไรเหรอ
หนูท้องค่ะ
นี่มึงปล่อยให้ท้องได้ไง มึงจงใจใช่ไหมฮะ
ปล่อยนะคะ หนูเจ็บ โอ๊ย หนูไม่รู้ว่าพลาดตอนไหนอะ หนูรักพี่ก๊อฟนะคะ
โอ๊ย อีต้อแหล มึงไปนอนกับผู้ชายมากี่คนแล้วก็ไม่รู้ แล้วมึงจะให้กูมารับผิดชอบมึงเนี่ยนะ
แต่ หนูมีพี่ก๊อฟแค่คนเดียวนะคะ
มันไม่ใช่ลูกกู มึงมันผู้หญิงสัมสอน
หยุดทั้งคู่นั่นแหละ พวกมึงเนี่ยมันก็เลวทั้งคู่นั่นแหละ สงสารเด็กมันเนาะ ที่ต้องมีแม่เป็นอีตัวชอบแย่งผัวชาวบ้าน
นุ้ย กูเป็นเพื่อนมึงนะ มึงด่ากูแบบนี้ได้ไง
เพื่อนที่แย่งผัวกู กูไม่เรียกว่าเพื่อนหรอกนะ
หนุย แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันท้องนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้มันท้องแต่ตั้งใจมาหามันที่โรงแรมเนี่ยนะ มึงมันโง่ โดนผู้หญิงหลอก มึงคงไม่รู้สินะ ว่าที่มันท้องเนี่ย เพราะพนักงานในโรงแรมเขาเจาะถุงยางมึงไง
โหยอีฟ อีผี
ขอให้เกิดมาแล้ว